ยอด อันนี้มีเอา เอ็ดเชอ อันนี้เอา อันนี้ก็เอา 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 พอดี มีเดียวคองมา เฮ้ ปุ้นอี ปุ้นอีนั่น แดงๆ นะ ปุ้นอีนะ มื้อนี้ขึ้นภูจ้อก้อ หลังจากเขามีขึ้นหลายมื้อครับ กะปามื้อประมาณ 2-3 มื้ออะ ถ้ามีที่เพิ่มขึ้นก่อนนี้นะครับ ผมกะว่าเห็ดก่อมันต้องออก มื้อนี้มาผู้เดียวครับ โทรหาทีมงานกะ มีที่เพิ่มเปิดสายครับ ก็เลยต้องมาผู้เดียว ตอนนี้ฮอดทางขึ้นแล้วครับ เนี่ย นี่คือทางขึ้นครับ แสดงว่ายังมีที่เพิ่มขึ้นเพิ่มลงมาครับ นั้นผมมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้นะครับ เอา ทางขึ้นครับ ทางเก่าครับ ทางขึ้นภูจ้อก้อ เห็ดกะ เห็ดดิน เห็ดอันนั้นก็ออกอยู่เด้ครับ เห็นเห็ดไข่อยู่จุ่มหนึ่ง แต่มื้อนี้มีเอาค้องมาครับ มื้อนี้มีเอาค้องมาครับ เอากล้องมาแทนนี่ เอากล้องมาว่าจะถ่ายรูป กะว่าคือได้มีที่เห็ดพอปานเดือนนะ แต่กะเอาขึ้นเบิ่งครับ หาเทื่อมันได้เนาะ หาเทื่อหมานก็เอาถุงมาอยู่ เสื้อถุงครับ ไปครับ ขึ้นหม่องนี้มีถ่ายครับ เพราะว่าขึ้นเนี้ย ขึ้นมาฮอดแล้วครับ จอมภูจ้อก้อ กะเห็นเห็ดครับ อันนี้เป็นเห็ดน้ำมะครับ นี่เป็นเห็ดก่อดอก เห็ดก่อพุ้นครับ นี่ครับ เห็ดก่อ เฒ่าแล้วครับ โอ้ ดอกนี้เอาไม่ได้ ดอกนี้เอาได้อยู่ ดอกนี้เอาได้ ดอกนี้มีเอาครับ นี่เกือบเอาไม่ได้นี่ เอาอยู่บ่เอ่ย โอ้ มีเอาดอก มีเอาครับ เห็ดละโงกเฒ่าครับ เพิ่งห้อยเห็นห้อยคนขึ้นมาเมื่อวาน น่าจะเป็นเมื่อวานนี้ เห็ดละโงกครับ เห็ดละโงกกำพร้า นะ เอา เก็บนำหลังเขาครับ ตอนมันอ้อยหลายปฏิธุระ เห็นฮอยคนลงครับ เป็นไปได้ว่าน่าเป็นฮอยนายพราน ขึ้นมาก้านบางกินมะกอครับ แล้วเขาก็ ก่อนลงเขาก็เก็บเอาเห็ดลงครับ โอ้ย มีท่านนายพราน เอา เอา หมานครับ หมาน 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 โอ้ย นะครับ เห็ดก่อครับ โอ้ย ดอกนี้ยังงามเลย ย้อนคิดว่าย่านเห็ดเนาะ ก็เลยว่าละขึ้นมาถ่ายรูป หมาน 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 นะครับ ก่อ เห็ดก่อ ดอกไข่ดอกหนึ่ง เชื่อ โอ้ย โอ้ สุดยอด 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 ยอด ดอกนี้เฒ่าครับ เฒ่าก็เอาคือเก่าครับ เอาได้อยู่ โอ้ ย่านทำมุนละ อันนี้ก็เฮ้ย เอ้า แข็งอยู่ครับ เอา อันนี้มีเอา เอ็ดเชอร์ อันนี้เอา อันนี้ก็เอา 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 โอ้ย มีเอายากันยุงมา ยุงก็หลายบัดนี้ พอดี มีเดียวคองมา เฮ้ ปุ้นอี ปุ้นอีนั่นแดงๆ นะ ปุ้นอีนะ ได้อยู่ นี่ โอ้ย บานพะลุพะเลออยู่ โอ้ย พลาดครับพี่น้อง ขึ้นมาผู้เดียว มีเดียวคล้องมานำ ว่าขึ้นมาถ่ายรูปซั่นเนาะ นะ พลาดเลย เต็มถุงละ